ผมชื่อต้อมครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อเน็ตค่ะ เจอพี่ต้อมครั้งแรกที่ไปรถเมล์ค่ะ
มันทำให้เป็นจุดที่แบบว่าเราได้เจอกับเพื่อนหลายๆคนแล้วกันครับจุดนั้นใช่เพราะมันจะต้องขึ้นรถเมล์คันเดียวกัน
ไม่รถห้าสี่สามมันจะรอแบบนานมากเลยเราก็จะแบบรวมรวมตัวกัน
ใช่จนสุดท้ายพอมันไปไม่ทันแล้วมันก็เลยต้องรวมกลุ่มนั่งแท็กซี่ไปด้วยกันไหมอะไรอย่างเงี้ยทำให้ได้นั่งแท็กซี่ไปด้วยกันนะตอนนั้น
ใช่ใช่หลังจากนั่งแท็กซี่ไปด้วยกันครั้งนั้นเราก็มีความรู้สึกว่าเราถูกตาต้องใจเขามาก
ใช่
<laughs> มันเลยเป็นที่มาของการสารภาพรักครั้งแรก เพราะว่าเพื่อนส้มของเรานั้นเอาเรื่องมาบอกพี่ต้อมมีเพื่อนของส้มชอบพี่นะ พอเหมือนได้เจอพี่ต้อมอีกครั้งหนึ่งที่ป้ายรถเมล์เราก็เลยบอกชอบเขาครั้งแรกไป ครั้งแรก <laughs> พี่ต้อมพี่ต้อมก็บอกว่าขอโทษนะครับ พี่ไม่ได้ชอบน้อง
โอ้พี่แม่งใจแล้วอะ ตอนนั้นมันแบบมันมันเหมือนแบบมันเป็นช่วงแรกๆนะที่เราแบบ
มันเพิ่งจะเจอกันเองเนาะเออ
เพิ่งเพิ่งเจอกันใช่ใช่
เราเคยได้ยินคำหนึ่งที่แม่เคยบอกกับเราว่า ผู้ชายอ่ะกว่าเขาจะรักอ่ะจากรู้จักมันก็ต้องเป็นนึกถึง พอนึกถึงไปเรื่อยๆมันจะมีความคิดถึง <laughs> พอคิดถึงไปเรื่อยๆสักวันอาจจะรัก <laughs> เราก็เลยแบบว่าอ่ะทำยังไงก็ได้แรกเริ่มก่อน ต้องทำให้เขานึกถึงเราให้ได้ก่อน
ปกติอ่ะก็คือใช่เดี๋ยวพี่จะต้องไปกินข้าวที่โรงอาหารประจอมเน็ตก็จะเดินตามไปด้วยแล้วแบบพอพี่ซื้อข้าวมาอย่างเงี้ยอืมจำได้เลยวันนั้นข้าวมันไก่นะฮะจานหนึ่งซื้อพี่ซื้อมาแล้วก็ไปซื้อน้ำชาเขียวมาแก้วหนึ่งอ่าก็วางปุ๊บอ่ะก็ให้บอกเน็ตกินเลยกินได้นะอะไรอย่างนี้เน็ตก็เลยครับแกล้งเลยเอาชาเขียวนี่แหละแกล้งไงเหมือนกับเขาคงอยากให้เราจำมันนะแล้วก็
แล้วมาทำให้พี่นึกถึงหนูไหมล่ะ
อืมจำได้เลยบอกว่าไม่มีใครมาทำกับพี่อย่างนี้ไงเออ
จะจบปีสี่แล้วเราก็คิดว่าเดี๋ยวแบบยังไงก็ต้องก็ต้องจากกันแล้วอ่ะ
อืม
เออเราก็เลยแบบลองสารภาพรักกับเขาอีกทีครั้งที่สองซึ่งรอบนี้เขาก็ปฏิเสธมาเหมือนเดิมแต่ว่ารอบนี้มันเหมือนกับมีสัญญาณที่ดีขึ้นหน่อยด้วยความที่บอกว่ารอบนี้เขาเปลี่ยนมาว่าเขาคิดกับเราแค่เป็นน้องสาว
คู่รูปแรกใช่มันเป็นตอนที่พี่รับปริญญาน่าจะเป็นวันที่ถ่ายรูปหมู่ของพระจอมเนาะก็มาถ่ายมาถ่ายรูปกับพี่นะพี่เรียนจบแล้วอะไรอย่างนี้อ่าว่าไปน้องเน็ตก็ทำโปรเจกต์อยู่อ่าหาข้อมูลเพิ่มนะอ่าต้องการ
ใช่
เล่มวิทยานิพนธ์อ่า
เราก็แชทไปบอกพี่ต้อม
อ่าว่าพี่ต้อมช่วย อ่ายืมใช่ไหมยืมเล่มวิทยานิพนธ์อ่าชื่อนี้ชื่อนี้นะมาให้หน่อย
มันมีที่เดียวที่จุฬาเท่านั้น
อ่า มันจริงไหมที่เดียวจริงใช่ไหม <laughs> ใช่
จริง แบบสุดท้ายแล้วยังตัดใจไม่ได้เนาะเราก็ยังพยายามอยู่
โอ้ยทำหน้าเศร้า
หลังเลิกงานอ่ะเราไปไหว้พระพระตรีมูรติซื้อธูปซื้อเทียนสีแดงซื้อดอกกุหลงกุหลาบอะไรไปครบเลยแล้วจุดเทียน
อืม
จุดแบบปักคู่ ปัก อย่างนี้เลยให้ให้คู่กันเลย
ขนาดนั้นเลย
เราก็เหมือนกับแบบอธิษฐานขอ ขอพระตรีมูรติว่าแบบขอให้ขอให้เรา <laughs> ขอให้ได้คบกันอะไรเงี้ยเออนี่คือความมั่นใจอีกอันหนึ่งที่ทำให้พอถึงวันเกิดเขา
อ๋อ อ่า
แล้วก็ให้ของขวัญวันเกิดเขา
ของขวัญวันเกิดของน้องเน็ตนี่ครับเป็นเสื้อตัวนี้นี่ไม่ต้องกลับไม่ต้องกลับนี่ซักมาจริงเสื้อตัวนี้นี่น่าจะเก้าปีเก้าปีแล้วครับยังใส่
<laughs> ยังไม่กลับเลยเหรอ
ใส่ไปทำงานใส่ไปเที่ยวอยู่ นี่เลยของขวัญชิ้นแรกของน้องเน็ต
ค่ะซึ่งพอเราให้ของขวัญวันเกิดเขาไปแล้วอะไรเงี้ยเราก็สุดท้ายเราก็บอกบอกพี่ต้อมอีกครั้งหนึ่งว่าเราแบบ หนูชอบพี่ไอ้เขาก็ปฏิเสธเหมือนเดิม แบบมันคิดว่าพอแล้วอ่ะคิดว่าเป็นครั้งสุดท้ายแล้วคงไม่เอาแล้วเงี้ย แบบคิดถึงขนาดว่าคือถ้าเขาจะรักอ่ะ เขาคงรักไปนานแล้วอันเนี้ยมันถึงแบบสามครั้งแล้วอ่ะมันมันที่สุดของเราแล้วอ่ะเราคิดว่าเรายอมแพ้แล้ว
อืม อืม
ให้พี่แบบเข้าเฟรมเลยแบบให้เห็นหน้าพี่ด้วย วางไว้วางวาง
พี่มันแย่นะ
วางไว้วางไว้เลย
โอ้มันแย่ไปหมดอะไรเงี้ยพี่เจก็เลยแบบชวนไปจันทบุรีไหม ไปเขาคิชกูฏพี่พี่อาร์มพี่ปอนพี่ต่อยคือไม่รู้ด้วยซ้ำว่าว่ามีใครไปบ้างแต่ก็คือแค่รู้ว่ากลุ่มนี้แหละกลุ่มเขาอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ่า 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 ก็มีพี่ด้วย อ่า เริ่มกลับมาคุยกันมากขึ้นอ่า
หลังจากจบทริปนั้น ยังกันอย่างสนุกสนานนะคะถึงเขาจะทักแชทอะไรมาคุยกับเราอะเราก็ไม่ค่อยตอบเขาละ
แต่พอนานๆมันไม่ได้คุยเราก็รู้สึกว่าเอ้ยเหมือนเหมือนเหมือนแบบมันเงียบเหงาอะไรนะประมาณนั้นอ่าก็เลยแบบเราก็เหมือนกับเริ่มรู้สึกกลับมาชอบเขา เราก็มีแผนแล้วแหละว่าเออเราก็อยากจะแบบเหมือนกับสารภาพนะว่าเออพี่ชอบเน็ตอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบคิดไปแล้วว่าเป็นงานรับปริญญาของเพื่อนเขาอะครับอืมก็คือเบนใช่ไหมที่มสวนะฮะมสวประสานมิตรกันแล้วก็แล้วพอดี เพื่อนพี่ก็รับปริญญาเหมือนกัน
ถึงตอนนั้นเจอพี่ต้อมแต่ก็คือแบบไม่ไม่ได้เปิดโอกาสจะคุยกับพี่ต้อมแล้วอะค่ะก็คือแบบถ้ามีเพื่อนก็คือเอาเพื่อนไว้ข้างๆเลยอะไรเงี้ย
ใช่โอเคแหละมันมันมันไม่ได้พร้อมขนาดนั้นด้วยสถานการณ์นั้นแต่เราก็อยากจะบอกความรู้สึกของเรากับกับเขาไป
เพราะอะไรเพราะอะไร
นะ
เพราะอะไร
นะ
เพราะอะไร
เดี๋ยวกลัว
กลัวอะไร
กลัวคนอื่นแย่ง <laughs> ก็คือพอนั่งรถเมล์มาด้วยกันแล้วผ่านเมเจอร์แล้วเออ พี่ก็เลยแบบ เน็ตอ่า พี่มีอะไรจะบอกอะไรเงี้ย น้องเน็ตเขาก็แบบเหมือน stun นะช็อกนิ่งไปเออตัดสินใจบอกไปว่าเน็ต พี่ชอบเน็ตนะอ่าเงี้ยก็วันนั้นก็คือเหตุการณ์นั้นก็จบไปแต่ feedback จากเน็ตก็คือเหมือนก็ยังไม่ได้แบบว่าตอบรับอะไรนะก็เหมือนกับว่าแค่รับทราบ
พอจำได้ปะ
จำไม่ได้เหมือนกัน ลืมไปแล้วเนี่ย
<laughs> เขินเขิน
จำจำไม่ได้จำจำ moment นั้นไม่ได้
เล่นตัวครับเน็ตเน็ตเน็ตเล่นตัว
แต่คือวันนั้นน่ะเหมือนกับว่ากลับพร้อมน้องเน็ตแล้ว แต่เราก็คิดว่าแหละว่าเหมือนกับคือเราก็อยากให้เกียรติอ่าพ่อกับแม่เขานะครับก็เดี๋ยวผมขออนุญาตพ่อกับแม่ครับก็คือขออนุญาตคบกับน้องเน็ตนะเป็นแฟนกับน้องเน็ตครับ
อืม
อืม
จ้ะเอ๊ะแล้วก็จะดูแลเขาได้ไหม
ได้ได้
ไม่ได้พูดอย่างนี้
ก็ต้อง
เออจะดูแลเขาได้ไหมตอบ
ได้ครับได้ครับ
ได้แบบไหน
ดูแลได้
เรื่องไหน
ทุกเรื่องครับ เออ
แล้วพ่อคิดว่ายังไง
ฮะ
พ่ออนุญาตไหม
อ่าเด็กรักกันก็แล้วแต่
ครับขอบคุณครับคุณพ่อขอบคุณครับแม่
จ้า
แต่เราคิดว่าแบบ
คุ้นเคย
ยังไม่พอกับที่เขาทำกับเรา
เอ่อช่วงที่พี่เรียนจบแล้วรับปริญญารับปริญญาโทที่จุฬาอ่ะฮะเป็นครั้งแรกด้วยแหละที่ได้พาเน็ตเนี่ยเจอกับพ่อกับแม่พี่ใช่เพราะตอนนั้นก็คือเป็นวันที่ถ่ายรูป
อ่ะ
ถ่ายรูปที่จุฬาช่วงนั้นน่ะก็เลยแบบเหมือน ขอเขาเป็นแฟนอีกครั้งหนึ่งก็ลุ้นเหมือนกันนะว่าเขาเอ๊ะใจอ่อนหรือยัง <laughs> ก็นานแล้วด้วยคือตอนนั้นก็เลยเหมือนกับได้ตกลงเป็นแฟนกันอย่างเป็นทางการเรียกว่าอย่างเป็นทางการเลยือ่าแล้วก็สิบกว่าปีนี่คือเป็นช่วงเวลาที่เราได้รู้จักกัน
อืม อ ม
ถ้าได้คบเป็นแฟนกันก็ประมาณ แปดปีละอือฮึก็ เหมือนผ่านเรื่องราวอะไรมาด้วยกันเนาะค่อนข้างเยอะก็เลยอยากจะขอบคุณครับแล้วก็พี่ก็สัญญาว่า จะดูแลหนูให้ดีที่สุด ขอบคุณมากครับ
จบค่ะ
งั้นอวยพรให้อีกหลายๆคู่ละกันนะที่อาจจะแบบว่าอยู่ในช่วงที่แบบพยายามกันอยู่อาจจะพยายามฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งพยายามก็ลองให้สุดก่อนครับคือลองถามตัวเองว่ามันสุดหรือยัง
แค่คิดว่า ลองให้สุดเท่าที่เรามีความสุข
อืม อืมก็ขอบคุณทุกคนครับที่มาร่วมงานแต่งของเรา ขอบคุณมากครับผมขอให้มีความสุขมากๆครับ
ขอบคุณค่ะ
อย่าเพิ่งลุกไปไหนนะครับทุกคน เดี๋ยวมาดู end credit กันครับ
จะมา สัมภาษณ์กันเองนะ
ฮึบฮึบฮึบอ้าวอ้าว เราได้ผู้โชคดีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะแสดงความยินดีด้วยค่ะโอ้โห ห้าวินาที
ปริญญาการ
ถึงตอนนั้นเจอพี่ต้อมแต่ก็คือแบบไม่ไม่ได้เปิดโอกาสจะคุยกับพี่ต้อมแล้วค่ะก็คือแบบไปรับปริญญาเลยไปงานรับปริญญา
คุณต้องสารภาพรักครั้งที่สองตอนไหน ที่ท่านส่งให้นี่มีสะดุ้งเลยนะคะ ลุ้นขึ้นมาตั้งแต่เนิ่นๆเลยเชิญเลยค่ะ อันดับสามในวันนี้
อึ้งไปเลย
สามรอบเลยเหรอ
ใช่เพราะรอบไดอารี่เราไม่ได้แล้วอะ
<laughs> รถเมล์ครั้งแรกที่เจอเลยป้ายรถเมล์ แล้วก็
แบบว่าเคซี่มากแบบว่าข้างรัก
ตอนนั้นเขินและ
เศร้าเจ็บปวด
ไม่เป็นไร